สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะ เราก็มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนที่ สาม ของหนังสือเล่มนี้ค่ะ โดยตอนนี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการมั่นใจในตัวเองมากเกินไปค่ะ ยังจำเรื่องของตอนก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ ที่พูดถึงหลักการ what you see is all there is หรือว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นคุณมักจะคิดว่าเป็นทุกอย่างที่สิ่งนั้นเป็นค่ะ นี่ก็คือภาพลวงตาอย่างหนึ่ง โดยคนเราเนี่ยมักจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของทักษะมากกว่าเรื่องโชคค่ะ เขาก็เล่าเรื่องเรื่องนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Google ค่ะ ทุกคนรู้ดีนะคะว่า Google นั้นก่อตั้งมาจากนักศึกษาชายหนุ่มสองคนนะคะ ที่พวกเขาเนี่ยมีความรู้ทางด้าน ไอ ที นะคะ แล้วเด็กหนุ่มสองคนนี้นะคะ ก็ผ่านอุปสรรคมากมายรวมไปถึงการตัดสินใจมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ แต่ถ้าเกิดอ่านจากประวัติของเขาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการตัดสินใจแต่ละย่างก้าวของเด็กหนุ่มสองคนเนี่ยก็ดูคิดถูกดูตัดสินใจอะไรก็เป๊ะไปหมดเลยนะคะทำให้เด็กหนุ่มสองคนนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นตัวละครเอกที่ทำอะไรก็ไม่มีวันพ่ายแพ้ให้กับโชคชะตาเลยค่ะ หนังสือก็ตั้งคำถามนะคะว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนคะที่แค่เรื่องทักษะอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เด็กชายหนุ่มสองคนซึ่งยังอ่อนหัดประสบการณ์เนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าไม่มีเรื่องโชคเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อย่างถ้าเกิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินเนี่ยมาบอกว่าพวกเขานั้นน่ะสามารถล่วงรู้ว่าวิกฤตการเงินจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่และเกิดอย่างไรเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อซะทีเดียวค่ะ เพราะเขาใช้คำว่ารู้ ซึ่งอันที่จริงไม่มีใครร่วงรู้อนาคตได้อย่างแน่นอนหรอกค่ะ แล้วเราเองเนี่ยก็มักจะคิดว่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นมักจะเกิดจากประวัติศาสตร์ที่กำลังจะซ้ำรอยเดิมนะคะ แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยเรารู้จักอดีตน้อยกว่าที่เราคิดมากค่ะ เขาว่าปรากฏการณ์หน้ามืดตามัวนั้นทำให้เรามองภาพภาพหนึ่งนะคะ จากเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นจากหลังไปหน้าค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าวิกฤตการเงินนั้นเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินก็จะให้เหตุผลว่าวิกฤตการเงินนี้มันเกิดมาจากแบบนี้นี่นี่อย่างนี้นะคะ หรือถ้าเกิด ซี อี โอ ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ มารับช่วงต่อบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ แล้วทำอะไรเนี่ย ซี อี โอ ท่านนี้ก็ดูไม่เก่งไม่ยืดหยุ่นเลยนะคะ เป็นไปได้หรือเปล่าคะที่ ซี อี โอ ท่านนี้มารับช่วงต่อในช่วงที่บริษัทเนี่ยมันกำลังจะล้มเหลวแล้ว เวลาที่เราได้เห็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งไปแล้วนะคะ เราเนี่ยจะเปลี่ยนใจตัวเองไปค่ะ เพราะเมื่อครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องนั้นไปแล้วนะคะ เราเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ลืมความเชื่อเดิมมุมมองเดิมที่เราเคยมีมาก่อนแล้วค่ะ และด้วยความที่เราไม่สามารถระลึกความเชื่อเดิมในอดีตที่เราเคยมีได้นะคะ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฉันรู้มาตลอดอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าใช้คำที่ทางการหน่อยนะคะ นี่คืออคติจากการมองย้อนกลับไปในภายหลังค่ะ อคตินี้เนี่ยก็จะมีความร้ายแรงนะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยจะต้องประเมินผู้ตัดสินใจ โดยดูจากผลลัพธ์ว่าดีหรือแย่แทนที่เราจะดูว่าเขาเนี่ยมีความสมเหตุสมผลในการตัดสินใจตอนแรกเริ่มหรือเปล่านะคะ อย่างหนังสือเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างนะคะว่าให้เราลองมองกรณีหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดหมอเนี่ยจะต้องผ่าตัดช่วยชีวิตคนไข้รายหนึ่งขึ้นมานะคะ แต่ผลลัพธ์ออกมาว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คนไข้นั้นเสียชีวิตนะคะ เวลาที่ตัดสินเหตุการณ์จากเรื่องนี้ถ้ามองที่ผลลัพธ์คือคนไข้นั้นตายใช่ไหมคะแต่เราจะมองเจตนาที่แท้จริงของหมอไหมคะว่าเจตนาคือการช่วยเหลือคนไข้ เราจะมองคุณหมอว่าคุณหมอเป็นคนที่ผิดทั้งที่มีเจตนาช่วยชีวิต แต่ว่าตัดสินใจทำเพราะความเสี่ยงสูงอยู่หรือเปล่าคะ สิ่งนี้ทำให้อคติจากการมองย้อนกลับไปในภายหลังนั้นมักจะส่งผลโหดร้ายกับคนที่จะต้องทำหน้าที่ตัดสินใจแทนคนอื่นเสมอนะคะ อย่างเช่นอาชีพหมอที่ปรึกษาการเงิน ซี อี โอ นะคะ หรือแม้กระทั่งนักการเมืองค่ะ โดยคนเรานั้นมักจะมองที่ผลลัพธ์โดยลืมดูต้นเหตุของการตัดสินใจนั้นค่ะ ทำให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดดาบสองคมขึ้นนะคะ เพราะต่อไปเนี่ยก็จะทำให้ไม่มีใครที่จะไปกล้าตัดสินใจแทนคนอื่นได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่กล้าเสี่ยงตัดสินใจแบบไร้ความรับผิดชอบค่ะ ไร้เหตุผล แล้วมันเกิดความโชคดีที่ว่าพอทำแบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยพวกเขาดันประสบความสำเร็จ แล้วคนพวกนี้ก็กลายไปเป็นวีรบุรุษไปซะแทน ต่อมานะคะ หนังสือก็เล่าเรื่องของภาพลวงตาที่เกิดจากความถูกต้องแม่นยำค่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณแดเนียลคานิมันก็ทำงานอยู่ในกองทหารอิสราเอลด้วยนะคะ โดยมีการทดลองครั้งหนึ่งค่ะว่าให้นำทหาร แปด คนนะคะ ซึ่งไม่รู้จักกันเลยนะคะ มารวมทีมกัน โดยมีภารกิจที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องนำเอาท่อนไม้ท่อนหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็น้ำหนักพอสมควรเลยนะคะข้ามผ่านกำแพงอันนึงไปโดยห้ามให้ไม้เนี่ยไปแตะโดนกำแพงเลยเด็ดขาดค่ะ แล้วก็จะมีคนสังเกตการพฤติกรรมของทหาร แปด คนนี้นะคะ โดยภายใต้แรงกดดันเนี่ยก็จะทำให้แต่ละคนเนี่ยได้เปิดเผยธาตุแท้ออกมานะคะ แล้วทำการบันทึกค่ะว่าแต่ละคนเป็นอย่างไร ก็พบว่าบางคนนั้นดูเป็นคนใจเย็น บางคนใจร้อนนะคะ บางคนหัวดื้อรั้น บางคนเนี่ยชอบเป็นผู้สั่งการค่ะ เสร็จแล้วก็นำผลเนี่ยนะคะมาประเมินดูบุคลิกค่ะว่าใครเนี่ยที่ดูมีความน่าจะเป็นผู้นำได้ดีในอนาคตมากที่สุดนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้พวกเขา แปด คนเนี่ยกลับไปยังกองนะคะ แล้วก็ไปทำการฝึกตามปกติเลยนะคะ เวลาผ่านไป สาม เดือน แล้วให้ผู้บังคับบัญชานะคะที่ได้อยู่กับทหารจริงๆเนี่ยมาประเมินนะคะว่าใครกันที่ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงสุดนะคะ ปรากฏว่าผลที่ได้นั้นไม่ได้ตรงกับที่พวกเขาเนี่ยคาดการไว้ตั้งแต่แรกค่ะ นั่นหมายความว่าการคาดการณ์จากการมีข้อมูลอันน้อยนิดจากการเฝ้าสังเกตพวกเขาเพียงระยะเวลาสั้นๆ บวกกับความที่มีภาพยึดติดต้นแบบในใจนะคะ ว่าภาวะผู้นำควรจะเป็นคนแบบนี้เนี่ย ทำให้พวกเขาเนี่ยคาดการณ์ออกมาได้ผิดค่ะ นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังพูดถึงภาพลวงตาที่เกิดจากทักษะในการเลือกหุ้นด้วยนะคะ ในตอนแรกเนี่ยคุณแดเนียลเขาก็ไม่ได้รู้จักกลไกของตลาดหุ้นนะคะ แต่เมื่อมีเพื่อนมาเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาก็เกิดตั้งคำถามขึ้นมาค่ะว่าทำไมพวกเขาถึงตัดสินใจซื้อและขายหุ้นในเวลาเดียวกันจากการมองว่าราคาที่ปรากฏอยู่ในตลาดเนี่ยเป็นราคาที่ไม่ใช่มูลค่าที่แท้จริง แล้วอะไรกันคะที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าพวกเขารู้ดีกว่าตลาดนะคะว่าราคามูลค่าที่แท้จริงเนี่ยควรที่จะเป็นเท่าไหร่ เขาก็รู้จักกับเพื่อนคนนึงนะคะที่ชื่อว่าโอดีน โอดีนเนี่ยนะคะได้เก็บรายละเอียดข้อมูลของนักลงทุนรายย่อยจำนวน หนึ่งหมื่น บัญชีนะคะ แล้วติดตามผลไปเป็นเวลา เจ็ด ปีค่ะ เขาพบว่านักลงทุนรายย่อยนั้นมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกันโดยส่วนใหญ่คือมักจะขายหุ้นที่เป็นหุ้นชนะเลิศออกไปนะคะถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ขายหุ้นตัวนั้นออกไปเนี่ย พวกเขาจะได้กำไรถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวค่ะ นั่นหมายความว่าโดยเฉลี่ยนะคะ โดยเฉลี่ยการนั่งทับมือตัวเอง อยู่เฉยๆ ไม่ไปซื้อ ไม่ไปกดขายเนี่ยดีกว่าการทำตามแนวคิดอะไรสักอย่างที่อยู่ดีมันผุดขึ้นมาในหัวเราแบบไม่มีเหตุไม่มีผลค่ะ หนังสือยังเขียนอีกนะคะว่านักลงทุนรายย่อยนั้นมีนิสัยที่ชอบขายหุ้นตัวที่ชนะเลิศออกไปแล้วไปเอาหุ้นที่แย่กลับเข้ามาในพอร์ตนะคะ ก็คือถือได้ว่าซื้อผิดตัวแล้วก็ขายผิดตัวอีกต่างหากค่ะ ซึ่งไม่เฉพาะนักลงทุนรายย่อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแม้กระทั่งผู้จัดการกองทุนเองเนี่ยเราก็จะต้องดูผลงานของพวกเขาว่าพวกเขามีความเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็สามารถทำผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอให้เราหรือเปล่าคะ ทีนี้นะคะเขาก็เกิดตั้งคำถามขึ้นมาค่ะว่าถ้าสมมติว่ามีสูตรคำนวณแบบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปรียบเทียบผลงานของสูตรคำนวณกับผลงานของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยใครจะชนะนะคะ ซึ่งปรากฏว่าคนที่ชนะก็คือการใช้สูตรคำนวณนะคะเหตุผลนั้นมีอยู่ว่าการใช้สูตรคำนวณนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวแปรที่ถูกต้องแล้วถ่วงน้ำหนักให้กับตัวแปรในสูตรนั้นอย่างเหมาะสมเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีความแม่นยำสูงแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายคือไม่ว่าจะใส่ข้อมูลเข้ามาอย่างไรผลลัพธ์ก็จะออกมาเหมือนเดิมเป๊ะทุกครั้งเลยนะคะแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าเกิดว่าใช้คนหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะมาประเมินเหตุการณ์นั้นสมมุติว่าให้เขาประเมินเหตุการณ์นั้นสองครั้งอาจจะได้ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันเลยด้วยซ้ำค่ะอ่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมื่อไหร่กันที่เราจะสามารถเชื่อมั่นสัญชาตญาณของผู้เชี่ยวชาญได้นะคะซึ่งเขาก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถในการจดจำรูปแบบเดิมๆได้แล้วก่อให้เกิดสัญชาตญาณค่ะทำไมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงถึงรู้ว่าบ้านหลังนี้กำลังจะถล่มแล้วจึงรีบหนีนะคะแล้วหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีเนี่ยบ้านหลังนั้นก็ถล่มลงมาจริงๆเหตุผลก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นเนี่ยอาศัยแบบแผนของการเก็บสะสมข้อมูลมาเป็นระยะเวลาสิบ สิบปีนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นทางออกทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดค่ะข้อมูลต่างๆนะคะที่ถูกเก็บมาในความทรงจำเนี่ยจะกลายไปเป็นสัญชาตญาณหรือบางทีก็คือกลายเป็นลางสังหรณ์ไปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเขาจึงบอกว่าการคาดการณ์สถานการณ์นั้นเนี่ยจะแม่นยำขึ้นถ้าเกิดว่า หนึ่ง คือสภาพแวดล้อมนั้นมีความสม่ำเสมอมากพอจะคาดการณ์ได้ค่ะ และ สอง ได้เรียนรู้ความสม่ำเสมอเหล่านี้จากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเราเองเนี่ยก็จะต้องมั่นใจด้วยนะคะว่าเราไม่ได้มองข้ามสิ่งที่เราไม่รู้ไปค่ะ พูดถึงเรื่องของการมองข้ามนะคะ เล่าเรื่องเรื่องนึงจากหนังสือให้ฟังค่ะ คือก็มีครั้งหนึ่งนะคะที่คุณแดเนียลเนี่ยได้คุยกับ Fox ค่ะ ซึ่ง Fox นะคะเป็นคนที่กำลังจัดตั้งทำหลักสูตรการเรียนแบบใหม่ขึ้นมาค่ะโดยหลักสูตรเนี่ยก็เริ่มทำไปแล้วนะคะ แล้วก็คาดว่าจะสำเร็จภายใน สอง ปีค่ะ ทีนี้คุณแดเนียลนะคะก็ถามเขาว่าแล้วมีทีมอื่นๆเนี่ยที่จัดตั้งทำหลักสูตรเหมือนๆกันกับทีมเราหรือเปล่านะคะ ก็ปรากฏว่ามีด้วยค่ะ เมื่อถามว่าแล้วทีมเหล่านั้นเนี่ยเขาเนี่ยใช้เวลาในการทำระยะเวลาประมาณกี่ปีถึงเสร็จ ดูเหมือนว่าคุณฟ็อกซ์เนี่ยไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะ แล้วเขาตอบมาว่าส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะทำเสร็จในเวลาประมาณ เจ็ด ปี แต่ก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะที่ล้มเลิกไปกลางคันนะคะ แต่ว่าจะทำยังไงได้คะในเมื่อโครงการนี้ก็เริ่มต้นไปแล้วนะคะ สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือว่ากว่าที่โครงการหลักสูตรใหม่นี้จะสำเร็จออกมาใช้เวลาถึง แปด ปีค่ะและ แปด ปีผ่านไปกลายเป็นว่าหลักสูตรนี้ก็ล้าสมัยแล้วก็ไม่ได้นำมาใช้จริงอีกต่อไปแล้วค่ะ ทำไมในเมื่อรู้ว่าความสำเร็จที่จะทำโครงการนี้เสร็จสิ้นเนี่ยมันมีน้อยแต่ก็ยังฝืนทำต่อไปนะคะ เพราะว่าก็เนื่องด้วยว่าคนเรานั้นมักจะไม่ยอมแพ้แล้วก็มีความอุตสาหะกับสิ่งที่เราได้เริ่มต้นทำไปแล้วนะคะ คุณแดเนียลผู้เขียนนะคะก็เลยได้บทเรียนจากเหตุการณ์นี้มาด้วยนะคะว่าเหตุวิบัตินั้นจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราคาดการณ์จากกรณีที่ดีที่สุด โดยลืมไปว่าสิ่งที่ควรทำคือการคาดการณ์จากกรณีที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด อีกอย่างนึงเนี่ยเหตุการณ์นี้มันก็เกิดจากการที่พวกเขาเนี่ยประเมินจากมุมมองภายในคือมองแต่จุดของตัวเองนะคะ โดยลืมประเมินมองจากมุมมองภายนอกเหมือนกันค่ะ อีกทั้งยังลืมคำนึงถึงสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ คือสิ่งที่เราไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวเราเองยังไม่รู้ค่ะ อีกทั้งยังต้องระวังเรื่องของการมองโลกในแง่ดีเกินไปด้วยนะคะ คือการมองโลกในแง่ดีนั้นมีข้อดีตรงที่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับความล้มเหลวมาเนี่ย มันจะเป็นแรงและพลังบันดาลใจให้เราเนี่ยลุกขึ้นสู้ต่อไปค่ะแต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองโลกในแง่ดีมากเกินไปจริงเนี่ยจะทำให้เราเกิดความประมาทบางครั้งเกิดความโอหังนะคะ อีกทั้งทำให้เราเนี่ยไม่ทันได้ระแวดระวังสิ่งที่จะเกิดกรณีที่แย่ที่สุดหรือว่า worst case ได้นะคะว่าความเป็นไปได้ที่แย่ที่สุดนั้นคืออะไรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับส่วนที่สามของหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่มีความบางน้อยที่สุดของเล่มแล้วนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าตอนหน้าเนี่ยจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าเป็นสองส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ ก็มีอะไรมาแนะนำติชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ มีอะไรก็ไปพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ที่เพจ Facebook ก่อนอลอตนะคะ หรือว่าจะฟังพอดแคสต์ก็ได้นะคะ บนช่อง Spotify แล้วก็ Blockdit นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ตัวเรา สิ่งที่เราไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้